เนี่ยคุณอา ใส่รอง
ไงอ่ะ
เท้ายัง
เป็นแฝดเหรอ
น้อยอะ
โอ๊ย บอกแล้วว่าจะไปขโมยหมวก
จะใคร อะไรนะ
บอกว่าจะไปขโมยหมวก
เออ น้อยอะแล้วใส่เหมือนกันด้วย
ไม่เป็นไรน่ารักกุบกิบ
น่ารัก เรา
ใจตกกัน
สุดๆอ่ะคุณนะ
ที่ใส่เพราะ
ตลก
ว่าไม่ได้ไม่ได้หนีบผมแล้วผมมันฟูแล้วพอทำอย่างเงี้ยมันเลยแฟบ
เออแล้วคือมันแป้นึกออกไหมคือตอนแรกก็จะแบบ หัวมันแป้ก็คือใส่ไลท์ก็คือใส่นานแล้วก็เลยแบบหยิบเสื้ออันนี้มาใส่ตอนแรกก็หยิบแบบสีขาวแล้วก็แบบว่าใส่สีดำดีกว่าใส่ปึ้งก็แต่งตัวแต่งตัวแต่งตัวแล้วก็แบบหัวแม่งแป้ว่ะก็เลยไปเอาหมวกมาใส่ ตลกก็
แล้วดูเขาส่งมาให้นะคือมีทั้งขาวทั้งดำแต่ว่า
ใช่
ใส่ดำ
คือขาว
อย่าบอกนะว่าจะสะพายจะสะพายกระเป๋าชาแนล
อ่ะ อะไรนะ
สะพายกระเป๋าอะไร
เดี๋ยวนี้ใช้กระเป๋าย่ามไปเดี๋ยวหากระเป๋าผ้าก่อน
ถ้าใส่ ชาแนลไปคือเป็นแฝดนะ
เฮ้ยนี่อยากได้กระเป๋าเป้อะ เปลี่ยนกันใช้มั้งดิ
ได้ดิ ใส่ชาแนลไว้นั่นมาดิชาแนลไว้เนี่ย
twenty-two เหรอ ได้
แลกกันแลกกัน
ถู ก น้อยอะ ตลกอ่ะเรื่องนี้
คือเห็นเห็นไลฟ์แล้วแบบเฮ้ย นึกว่าแฝด
คือถูกต้องเลยอ่ะคุณนะคือเขาจะมารับยังเนี่ย
รถกำลังใกล้ถึงนี่แล้ว
โอเคเดี๋ยวคุณนาก็ขึ้นก่อนใช่ไหมแล้วก็ไปเราก็จะไป
ใช่แล้วก็เดี๋ยวไปรับแล้วก็ไปที่งาน
ถูก อันนี้จะเป็นมีมอีกแล้ว
เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเจอกันที่งานเดี๋ยวขออนุญาตสั่งข้าวไปลงที่
เนาะ
ที่คอนโดพี่อุ้มนะ
ได้เลยได้เลยรู้เรื่อง
ยังไม่กินข้าวเลย
โอเซ โอเซบะบุย
โอเคไปแล้วเดี๋ยวเจอกัน
โอเคครับบ๊ายบาย